นะคิดกับข้าวไม่ออกนึกเมนูไม่ออกเข้ามาช่องดีกว่ากินดินค่ะ มีนำเสนอแนวทางไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ กับกับข้าวง่ายๆนะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะ การจะชวนทุกคนมาทำผัดบวบใส่ไข่ผัดยังไงให้อร่อยปรุงกันแบบน้อยๆเฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยได้เลย ใครที่ชอบกินบวบนะมาค่ะ วันนี้การจะใช้บวบหนึ่งลูกนะ มีแครอทค่ะ อยู่ประมาณครึ่งหัวหั่นใส่ไปด้วยเพิ่มสีสัน แล้วก็มีกระเทียมค่ะ มีไข่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการผัดกันแบบง่ายๆกันค่ะ แค่ผัดบวบเฮ้ยทำไมกินแล้วมันอร่อยตราตรึงนะ หลายๆคนชอบ แต่ตอนเด็กๆอ่ะบอกเลย ถ้าเป็นผัดพวกเนี้ย ผัดบวบหรือผัดผักเนี่ยจะวิ่งหนีก่อนเลย <laughs> ตอนนี้ชอบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใส่น้ำมันค่ะสำหรับผัดนะกันจะใช้น้ำมันหมูในการผัดนี่เลย เราก็จะเอากระเทียมค่ะ ลงไปเจียวมาทีนี้หลายๆคนก็จับจ้องและบอกว่ามันเป็นเมนูโบราณอ่ามันโบราณตรงไหนโบราณอะไรยังไงนี่ค่ะ ผัดแบบโบราณนะ ให้รสชาติมันเข้มข้น โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องปรุงอะไรเยอะมาก ในขั้นตอนที่การเจียวกระเทียมอยู่เนี้ยค่ะ การก็จะเอาเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นเมนูออกแบบทางจีนๆหน่อยเนาะเออเมื่อก่อนอะลุงเขาเรียกว่าอะไรลุงลุงเขยใช่ไหมแฟนของป้าอ่าเขาเป็นคนจีนเขาก็จะถ่ายทอดให้พ่อกันมานะเนี่ยค่ะพอเวลาผัดเนี้ยเขาจะให้ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปด้วย แบบเนี้ยแล้วให้เอาเต้าเจี้ยวอะค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะของการที่การใช้ใช้เนี่ยแล้วเสร็จแล้วการก็จะเอาเต้าเจี้ยวอะค่ะ เอามาเจียวกับกระเทียมแบบนี้ให้หอมเลยเนี่ยเต้าเจี้ยวพอได้เจียวกับกระเทียมอะกลิ่นมันจะหอมมากเลยนะ การก็จะเจียวให้ทั้งเต้าเจี้ยวแล้วก็กระเทียมอะค่ะ มันมีความหอมมีความเหลืองเลย อืมผัดง่ายๆแต่มันหอมหอมอะยิ่งโดนกับน้ำมันหมูเข้าไปด้วยอะโอ้โหมันได้อารมณ์แบบกับข้าวบ้านๆแบบเข้าถึงอะอืมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ใส่ผักลงไปอืมเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ นิดหน่อย เพื่อให้ผัดง่ายขึ้น ปรับไฟค่ะ ใช้ไฟกลางๆ บวบอ่ะมันจะไม่มีน้ำแล้วก็บวกกับแครอทอะค่ะ มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำนะ การก็จะเติมน้ำอะค่ะลงไป เพื่อให้มันเป็นแบบว่าผัดไม่ให้แห้งอะมันจะมีน้ำแบบไว้เอาไว้หยำข้าวอะเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเราก็เอาฝาหม้อมาปิดนี่ไงนึกถึงเลยสมัยก่อนนะพ่อแม่ทำนะพอเวลาผัดผักหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีฝาหม้ออันหนึ่งอะปิดไว้เพื่อให้ผักอะมันสุกแบบเขาเรียกว่าอะไรสุกแบบระอุเนาะแล้วก็สีมันก็จะสวยด้วยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้อืมหอมมากค่ะ ไหมสีบวบมันก็จะสีสวย อ้าวทีนี้ความสุกของบวบก็แล้วแต่ความชอบเลยนะของการจะไม่ให้นิ่มมากค่ะประมาณนี้การก็จะเทไข่การตอกไข่ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะเพราะว่าอ่าให้มันสะดวก ในการทำเนี่ยค่ะ เราก็เจาะไข่แดงเลยเจาะไข่แดงเลย <laughs> เสร็จแล้วก็ยังไม่ต้องคนมากนะการอยากจะให้บวบอะค่ะมันมีความแบบเป็นชิ้นเป็นอันเนาะรสชาติของการจะไม่ปรุงอะไรเยอะแยะเต้าเจี้ยวมันมีความเค็มใครกินผงชูรสใส่ผงชูรสได้แต่การไม่ใส่ผงชูรสการก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะตัดเค็มจากเต้าเจี้ยวนะคะสักประมาณหนึ่งช้อนชาพอการจะอาศัยความหวานจากบวบนะนี่ค่ะปิดไว้ก่อนปิดอุบไว้ก่อนให้ไข่มันละอุเซตตัวสักนิดนึงนะคะ เอาค่ะเปิดฝาทีนี้เราก็พลิกกลับ มันหอมหอมกระเทียมหอมเต้าเจี้ยว ใครจะใส่บวบอย่างเดียวก็ได้นะคะไม่ชอบแครอทอย่างเงี้ยได้หมดเลยลองปรับดูนะคะ เนี่ยก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบเนี้ยอืมก็จะมีความยำฉ่ำฉ่ำมีความหอมหอม เดี๋ยว เนี่ยค่ะประมาณเนี้ยเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะก็จะรสชาติแบบกลมกล่อมอ่ะเออมันกลมกล่อมแล้วก็มีความหวานจากบวบนะคะนี่ค่ะผัดบวบง่ายๆสีสันสวยงามน่ากินค่ะอีกหนึ่งจานบ้านๆที่อานุภาพร้ายแรงเนาะเออทำให้ข้าวหมดหม้อเบิ้ลข้าวแล้วเบิ้ลข้าวอีกคำว่ารู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ <laughs> เออนะคะนี่เลยค่ะผัดบวบใส่ไข่ค่ะสูตรโบราณนะคะทำกันแบบบ้านๆค่ะลองทำกันดูนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ